สรุปข่าวเด่น ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด สกล.อำเภอเมืองจันทบุรี ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด กิจกรรมอบรมให้ความรู้การออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ สกล.อำเภอเมืองจันทบุรี ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกหก ณ สนามกีฬา อบจ.จันทบุรี และสกล.อำเภอเมืองจันทบุรี ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ชมรม ทู บี นัมเบอร์วัน สกล.อำเภอเมืองจันทบุรี ร่วมทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ เอ็ม โอ ยู การดำเนินงานความร่วมมือการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ทู บี นัมเบอร์วัน ระหว่างชมรม ทู บี นัมเบอร์วัน สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดจันทบุรี กับชมรม ทู บี นัมเบอร์วัน เครือข่าย ยี่สิบสี่ แห่ง ณ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดจันทบุรี ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ร่วมพิธีเปิดหมู่บ้านท่องเที่ยว กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ ชุมชนท่องเที่ยว ณ วัดวิถี ชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัวจันทบุรี ณ ชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัวจันทบุรี ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจันทบุรี